ครั้งแรกในชีวิตเลยที่จ่ายค่าตั๋วแพงที่สุดนะคะ จากเยอรมันไปเมืองไทย2คนจ่ายไป แบบอนุญาตให้ทุกคนขำได้ นี่แหละที่ทำให้ตกใจ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนนะคะ มาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ โอ้ยเบื่อเสียงงุ้งงิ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 งอ่ะจะมาเล่าอะไรก็ไม่สนุก โอ้ย เมื่อไหร่จะหายเนาะ รำคาญมากเลยเนี่ย คันคันคันพี่เพื่อนๆ พี่ๆดูหน้าสิ เนี่ยเป็นตุ่ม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 ตำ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 เนี่ยเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยคลิปนี้แบบมีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง นินทาลุงดีกว่าเนาะนินทาลุงโอเค เรื่องเมียฝรั่งเนี่ยไม่ได้เล่านานแล้วเนาะโอ้ใครอยากฟังบ้างยกมือขึ้นยกมือขึ้น <laughs> ไม่ได้เล่าเรื่องเมียฝรั่งนานแล้วเนี่ยโอ้ยชักจะลืมไปแล้วสิมีเรื่องอะไรบ้างเล่าเรื่องของลุงก่อนดีกว่านินทาลุงก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปเล่าเรื่องอื่นๆนะ วันนี้นะคะทุกคน แหม่มก็ได้รับอนุมัติให้พักร้อนที่ทำงานนะคะ คือที่ทำงานใหม่แบบเนี้ยนะเขาให้ลงพักร้อนไปเลยทั้งปีนะคะ ว่าจะเอาช่วงไหนวันไหนเดือนไหนให้ลงไปเลยทีเดียว ส่วนช่วงที่เนอร์เซอรี่ปิดเราก็ต้องเอาพักร้อนเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็จะคิดเป็นวันพักร้อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่วันหยุดเนี่ยก็จะคิดเป็นวันพักร้อน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกเกินจากนั้นเนี่ยสมมติว่า ปีหนึ่งเขามีวันหยุด10 วัน 15 วันสมมุตินะ เขาก็จะให้ plan มาเลยว่าเนอร์เซอรี่หยุดวันไหนปิดวันไหน ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับวันหยุดไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะคิดเป็นพักร้อนให้เราไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าแบบจะเอาพักร้อนแบบที่เนอร์เซอรี่ปิดเนี่ยมันก็จะแบบ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร มันก็จะแบบกระปริดกระปรอยอ่ะ เดือนหนึ่ง2 วัน อีก3 เดือนอีก4 วัน อีก4 เดือน5 วันอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแบบ ไปไหนไกลๆไม่ได้นะคะ ก็เลยขอแบบ3 อาทิตย์4 อาทิตย์ไปเลย อย่างนี้เขาก็ให้นะคะ แต่ในวันที่เนอร์เซอรี่ปิดเนี่ย เขาก็ต้องหักจากพักร้อนเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าแหม่มเอาเกินไปเนี่ยเขาให้ปีหนึ่ง30 วัน แล้วถ้าเกิดบวกกับที่เนอร์เซอรี่ปิดด้วยเนี่ยก็ได้เป็น34 35 40 ที่เหลือนั้นก็คิดเป็นแบบไม่จ่ายเงินนะคะ คืออันนี้แหม่มเลือกเองนะ เพราะว่าแหม่มอยากหยุดเยอะๆ <laughs> ทำงานน้อยๆ อยากหยุดเยอะๆ ชอบไหม ทำงานน้อยๆ ได้เงินเยอะๆ ชอบไหม <laughs> ถ้าใครชอบเขียนคอมเมนต์ลงมา เดี๋ยวจะหางานให้ อุ้ย พูดออกไปแล้วเดี๋ยวหาไม่ได้ตายเลย พอเขาบอกว่าเธอต้อง plan ทั้งปีนะ คือที่เนี่ยเราจะต้อง plan ทั้งปีเลย ก็คือเดือนมกราเนี่ยส่งกันไปเลยว่าจะหยุดวันไหนเดือนไหน แหม่มก็ส่งไปนะคะ ทีนี้เขาก็อนุมัติแล้วแหม่มได้3 อาทิตย์ค่ะทุกคน ซึ่งในเดือนนั้นเนี่ยเขา มีวันหยุด1อาทิตย์เขาปิด1อาทิตย์แล้วแหม่มก็เลยขอเพิ่มไปอีก2ก็กลายเป็น3อาทิตย์นะคะไปไหนล่ะคะ3อาทิตย์ ไปกรีกเหมือนที่เคยไปครั้งก่อนโอ้โห3อาทิตย์เยอะไปใกล้ๆแค่นี้แค่10วันนี้เต็มที่สุดๆแล้วนะส่วนมากเขาก็จะไปกัน5วัน7วันนะคะใกล้ๆแค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเบื่อเนาะขนาดแหม่มไป10วันเนี่ยก็ยังแบบเริ่มเบื่อแล้วหมายถึงว่าไม่รู้จะไปกินอะไรแล้วแต่ละวันเนี่ยก็เหมือนกันนะจะกินอะไรแล้วนะคะแต่ละวันเนี่ยออกไปทุกวันก็เบื่อเหมือนกันนะคะก็ร้องหามาม่าร้องหาน้ำพริกร้องหาข้าวร้อนๆนะคะ ทีนี้3อาทิตย์นี้จะไปไหนดีเรายังมีตั๋วอยู่เพื่อนๆพี่ๆจำได้ไหมคะที่แหม่มเคยซื้อตั๋วเมื่อปีที่แล้วว่าจะไปเมืองไทยแล้วทีนี้โน่นนี่นั่นแล้วก็ไม่ได้ไป และตั๋วนั้นก็ยังอยู่นะคะแล้วแหม่มก็บอกลุงว่าลุง เราไปเมืองไทยกันเถอะเนี่ยเรามีตั๋วอยู่แล้วแล้วฉันได้พักร้อน3อาทิตย์ ไปเมืองไทยไปที่ไหน ก็ไปลงภูเก็ตไงเพราะว่ามันใกล้บ้านลงภูเก็ตแล้วพักที่นั่นหาดทรายสวยเนี่ยเขาโพสต์กันเยอะแยะเลยแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ภูเก็ตเปิดแล้วไม่ต้องกักตัวแล้วไม่ต้องมี อะไรเยอะแล้วอะแต่ต้องลง Thailand Pass เหมือนเดิมไปกันนะลุงนะ ไปภูเก็ตไม่เอาอะให้ไปอยู่ในกล่องทรายฉันไม่ไปหรอกกล่องทราย ไปภูเก็ตไปอยู่ในกล่องทรายลุงหมายถึงอะไรลุงเธอหมายถึงอะไรนั่นแหละก็ sandbox ไงเขาให้ไปอยู่ในกล่องทรายฉันไม่เอาหรอกฉันไม่ใช่เด็กๆแล้วฉันจะไปอยู่กันยังไงเธอรู้ไหมกล่องทรายนะมันขนาดไหนเธอไม่เห็นเหรอสนามเด็กเล่นแถวบ้านเราอะกล่องทรายมันเล็กนิดเดียวแล้วฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำแบบนี้เขาให้นักท่องเที่ยวไปอยู่ในกล่องทราย <laughs> แบบก็ กล่องทรายลุงมันเป็นชื่อเฉยๆมันไม่ใช่กล่องทรายที่ให้เธอลงไปอยู่ในกล่องนั้นมันเป็นชื่อไม่จริงไม่จริง ฉันฟังรู้ฉันอ่านรู้เรื่องเนี่ยฉันตามข่าวทุกวันเลยเขาบอกว่าภูเก็ต sandbox ภูเก็ต sandbox sand ก็คือทราย box ก็คือกล่องไงเธอไม่เข้าใจเหรอให้ไปถ้าใครไปภูเก็ตนะให้ไปอยู่ภูเก็ต sandbox แล้วเธอคิดดูนักท่องเที่ยวไปภูเก็ตเนี่ยต้องไปอยู่ในกล่องทรายกันทั้งนั้นเลย <laughs> แบบอนุญาตให้ทุกคนขำได้ โอ้ยลุง จากคนที่แบบเก่งมากจากคนที่ มีหน้าที่การงานที่ดีที่สูงมีตำแหน่ง เป็นเจ้าของกิจการ organize อะไรเองหลายๆอย่างมาณวันนี้ลุงแบบเปลี่ยนไปมากจริงๆเลยนะคะคือกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งจริงๆบางวันก็น่ารักบางวันก็น่า <laughs> คือสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่โมเมนต์นี้น่ารักมากเลยที่แกบอกว่าไม่เอาฉันไม่ไปภูเก็ตฉันไม่ไปยังไงฉันก็ไม่ไปภูเก็ตเพราะว่าเขาจะให้ฉันไปอยู่ในกล่องทราย แหม่มก็พยายามอธิบายนะลุงไม่ใช่กล่องทรายมันเป็นชื่อเฉยๆก็ตั้งชื่อขึ้นมานั่นแหละก็มันชื่อกล่องทรายมันก็เป็นกล่องทรายไงเขาจะให้คนไปอยู่ในกล่องนั้นตั้ง5วัน7วันน่ะเธอไม่รู้เหรอทำไมจะไม่รู้ลุงฉันก็ตามข่าวดูทั้งข่าวเยอรมันดูทั้งข่าวไทยดูทั้งใน YouTube ดูทั้งใน ทีวีอะไรต่างๆ แล้วก็อ่านจากคนที่ไปมาด้วย คือเยอะมากลุง ตอนนี้เขาไม่มีแล้ว ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่เชื่อ ถ้าไปที่กรุงเทพหรือว่าไปสมุยหรือว่าไปที่ไหนฉันไป แต่ว่าไปภูเก็ตฉันไม่ไป เพราะว่าเขาจะให้ฉันไปอยู่ในกล่องทราย เธอเป็นคนไทย เธออาจจะได้กลับบ้าน เธออาจจะได้ไปอยู่ที่บ้าน แต่ฉันเป็นฝรั่งอ่ะ เขาจะให้ฉันไปอยู่กล่องทราย โอ้โห ทุกคน เมื่อวาน อธิบายกันจนงอน อธิบายกันนานมาก ไม่ยอมรับ ไม่เข้าใจ กล่องทรายก็คือกล่องทราย กล่อง a box <laughs> แล้วก็เอาทรายใส่ลงไป แล้วก็จับคนเข้าไปอยู่ในนั้น ลุงคิดได้ยังไง โอ้ย แล้วก็ทีนี้ทำยังไงล่ะ อยากไป ตั๋วเราก็มีอยู่แล้ว น้องเจมส์อธิบายป๊าป๊าฟังหน่อยสิ เนี่ยป๊าป๊าไม่เข้าใจ ป๊าป๊าคิดว่าเราอะไปภูเก็ตแล้วไปอยู่ในกล่องทราย sandbox ป๊าป๊าเข้าใจว่าเขาสร้างกล่องขึ้นมาแล้วเอาทรายใส่ลงไป แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่ในกล่องนั้น 5 วัน ทีนี้ถ้าใครไม่เป็นโควิดก็ให้ออกจากกล่อง โอ้ อธิบายกันยาวมากในระหว่างนั้นนะคะ แหม่มก็เสี่ยงค่ะ ไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงจะได้ไปหรือไม่ได้ไป แต่เสี่ยงดูก่อน แล้วแหม่มก็ไปที่เอเจนซี่ที่แหม่มซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็ไปบอกเขาว่าเนี่ย ฉันอยากจะกลับเมืองไทย ฉันมีholiday 3 อาทิตย์ ฉันอยากจะกลับเมืองไทย และประกันที่ซื้อไว้กับบริษัทเธอ พร้อมกับตั๋วเครื่องบินที่ซื้อไว้เนี่ย เราใช้ได้เลยไหม หรือว่าต้องทำยังไงอะไรก่อน เขาก็บอกว่าใช้ได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ ยกเลิกคืนตั๋ว เราแค่ เลื่อนนะคะ เลื่อนแบบไม่มีกำหนดว่าเราจะไปเมื่อไหร่อ่ะ ตั๋วนี้ก็ยังใช้ได้ โอเคเลย แล้วฉันต้องทำยังไง เขาก็บอกว่า book วันมาเลย แหม่มก็ book วันนะ เอาไปวันนี้กลับวันนี้ดูซิว่าได้ไหม เขาก็ดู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  เขาก็แบบ นิ่ง แล้วก็ โอ้ ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมตั๋วนี้ต้องทิ้งเลยใช่ไหมที่ซื้อไป โอ้โห จ่ายไปเยอะมากเลยนะ ที่เล่าเพื่อนๆพี่ๆฟังนะ เกือบ 2,000 ยูโรนะ ตั๋วนั้นซื้อไปอ่ะ ปกตินะ บินกลับเมืองไทยไปกลับนะ ลุงกับแหม่มเนี่ยจ่ายค่าตั๋วกันแบบ ไม่เคยเกิน 800 ยูโรอ่ะ ทุกคน คือไม่แพงเนาะ ถูกๆแล้วก็ 600 อ่ะ แพงๆแล้วก็ไม่เกิน 800 แต่ตอนนี้นะทุกคน คนละ1,000 ยูโรยังเอาไม่อยู่นะคะ จากนั้นเขาก็ดูตุ๊ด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 ให้วันไปได้นะตามที่คุณต้องการ วันกลับก็ได้ตามที่คุณต้องการนะคะ แล้วตั๋วนี้นะคะ ก็มีตั๋วรถไฟด้วยที่นั่งจากบ้านเราไปแฟรงก์เฟิร์ต โอเค book เลย แต่ เขาบอกว่าแต่ การบินไทยมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราคาตั๋ว เปลี่ยนแปลงยังไง ปกติเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนตั๋ว สมมติวันนั้นเนี่ย เมื่อเดือนมกราที่เราจะบินแล้วไม่ได้บินเนี่ย แล้วก็เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดว่าจะบินเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า ต่อคนเนี่ยจ่ายค่าเปลี่ยนเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ย75 ยูโรนี่คือราคาปกติ โอเคเลยแต่เขาบอกว่าแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่นั้นแล้วการบินไทยเปลี่ยนแปลงราคา ซึ่งถ้าเราซื้อตั๋วไว้ก่อนแล้วเนี่ยราคาเท่านั้นเท่านี้ตอนนี้เราต้องจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มเขาเรียกร้องค่าน้ำมันเพิ่ม ค่าน้ำมันใช่เพราะเขาบอกว่าตอนนี้ราคาน้ำมันสูงขึ้นแพงขึ้นแล้วคนที่ซื้อตั๋วไว้ก่อนแล้วเนี่ยก็ราคาก็ไม่เหมือนตอนนี้ก็คือได้ถูกกว่าตอนนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาคิดรวมกันไปหมดแล้วราคาเท่านั้นเท่านี้จ่ายทีเดียวแต่ของเราเนี่ยซื้อไว้ก่อนตอนนี้เราต้องเพิ่มราคาค่าน้ำมัน โอ้พูดให้งงเขาก็เลยพูดให้เข้าใจง่ายๆว่าเพิ่มค่าน้ำมันให้เขาอะ โอ้เหรอเท่าไหร่อะ เท่าไหร่ นี่แหละที่ทำให้ตกใจ2 คนเพิ่มไป600 <gasps> 600 ยูโร ตั๋วที่ซื้อไว้ก็เกือบ 2,000 นะ แล้วก็เพิ่มไปอีก600 <laughs> นี่ ราคานี้นะถ้าเป็นสมัยก่อนฉันนั่ง business class สบายสบายเลยนะทำไมฉันไม่เคยนั่ง business class เลยวะทำไมฉันขี้เหนียวอยู่ตั้งหลายปีพอมาถึงตอนนี้นะราคาเท่าไหร่ก็จ่ายทำไมสมัยก่อนไม่จ่ายอ่ะ600 ยูโร ขอคิดแป๊บ บอกพนักงานที่เอเจนซี่ว่าขอคิดแป๊บ โอ้ คนละ300กว่า โอ้ my god 600 ยูโรรวมเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวแมมจะให้ดูนี่ทำเอาไว้เป็นแฟ้มเลยนะคะ เป็นแฟ้มเลย จะให้ดู น้ำตาตกในเลยอะทุกคนมันแพงอย่างนี้มันแพงจริงๆเลยอะนี่เลยโอ้โห643 ยูโรทุกคน แมมต้องจ่ายเพิ่มไป643 โอ้ my god โอ้ my god รวมทั้งหมด ตั๋วเครื่องบินที่ไปเมืองไทยเที่ยวนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยที่จ่ายค่าตั๋วแพงที่สุดนะคะจากเยอรมันไปเมืองไทย 2,368 ยูโรคูณ36ได้เท่าไหร่คะ โอ้ตายแล้วจันสุดา ตาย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  ทำไมมันแพงอย่างนี้ไม่ใช่สิโอ้โหดูผิดนะ ไม่ใช่นี่เขาเขียนว่าราคาทั้งหมด 2,517 นะ 2,517 นี่ไม่โกหกเลยดู ไหนอะดูสิ โอ้ my god เนี่ยมิสเตอร์แบงค์ มิสเตอร์แบงค์กับมิสซิจันจุดา พูดไม่ออก จ่ายไปทั้งหมดเบ็ดเสร็จ 2,517 ยูโร นี่คือยุคนี้นะคะ ยุคสงครามนะ แหม่มคิดว่า ถ้าได้ไปเที่ยวนี้ก็ไม่รู้ได้ไปเมื่อไหร่อีกนะคะทุกคน และแหม่มก็จองตั๋วอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ confirm แล้ว แล้วก็จองโรงแรมแล้ว ทีนี้ ตั้งใจเราว่าจะไปนะคะ แล้วก็มาคุยกับลุง ตอนนี้ยังไม่เคลียร์นะคะ เพราะลุงเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่อง sandbox บอกว่าเขายกเลิกไปหมดแล้วลุงเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยช่องที่เธอตามอยู่อ่ะเขาก็พูดเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวยังไงก็เรามาดูกันว่าแกจะเข้าใจไหม แกจะยอมรับไหม ส่วนเรื่องไปเมืองไทยเนี่ยแหม่มคิดว่าเที่ยวเนี้ย ถ้าเกิดว่าลุงไม่ป่วยไม่เข้าโรงพยาบาลหรือไม่เกิดอะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะแหม่มไปแน่นอนละเที่ยวนี้นะ คือถ้าเกิดว่ารอไปอีกเนี่ยสงสัยเราคงจะได้บิน ในราคา 3,000-4,000 ยูโรในชั้นประหยัดแน่ๆเลยทุกคน นี่นะ 2,517 ยูโรรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะทุกคน ซึ่งเยอะมากไม่เคยจ่ายเยอะขนาดนี้เลยนะคะ เนาะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเห็นไหมตอนแรกเนี่ยไม่ไปโน่นนี่นั่น แต่ก็นั่นแหละเนาะตอนแรกก็หลากหลายเหตุผลที่เล่าเพื่อนๆพี่ๆไปนะคะ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันอีกว่าเราจะได้ไปเมืองไทยอีกหรือเปล่านะทุกคน <laughs> ว่าลุงจะเป็นยังไงส่วนแหม่มนี่เตรียมพร้อมมากๆแล้วนะคะโอ้โหรื้อของจัดของเก็บของแล้วเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่อาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะได้บินแล้วแล้วเดี๋ยวแหม่มจะมาแจ้งเพื่อนๆพี่ๆทราบอีกทีนะคะ ว่าแหม่มบินวันไหนเนาะทำอย่างกับเป็นคนดังเผื่อใครอยากเจอจันสุดาอุ้ยตาย โอเคค่ะ คลิปนี้ตกใจราคาตั๋ว ตกใจราคาตั๋วพูดต่อไม่ออกเลยนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงแหม่มจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะว่าจะได้บินหรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับลุง แล้วแหม่มก็ตื่นเต้นนะคะ ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้บินนะว่า แหม่มเนี่ยจะต้องขึ้นรถไฟจากที่บ้านเนี่ยจากเนิร์นเบิร์กเนี่ยไปแฟรงก์เฟิร์ต ทีนี้แหม่มไปกับลุง2คนกับกระเป๋าใบใหญ่ๆแหม่มคงหมดโอกาสที่จะเอากระเป๋าถือขึ้นเครื่อง เพราะว่าตอนที่ขึ้นรถไฟไปเนี่ยมันลำบากมันทุลักทุเล คือกระเป๋าใบใหญ่2ใบ แหม่มก็ถือเป้ใบหนึ่งแหม่มก็จะให้ลุงถือเป้อีกใบหนึ่ง เราก็อยากได้กระเป๋า สำหรับถือขึ้นเครื่องด้วยอ่ะทุกครั้งเราก็มีแต่ตอนนี้ลุงไม่เหมือนเดิมอ่ะแหม่มต้องแบกคนเดียวทำคนเดียวอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยน้องเจมก็บอกว่าให้เจมไปส่งไหมมาม่าแหม่มไม่อยากให้น้องเจมไปส่งที่แฟรงก์เฟิร์ตเพราะว่าเราบินตอนเย็นทีนี้ต้องขับรถขาไปนะ200กิโลเมตรขากลับอีกละไม่เอาไม่อยากให้ลูก ลำบากขับรถไปเราก็จะนั่งรถไฟไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทริปของเราเนี่ยจะเป็นยังไงอันนี้ก็เหลืออีกตั้งหลายอาทิตย์นะแต่มันตื่นเต้นก็เลยมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วก็ขำลุงเรื่อง sandbox นะคะก็เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะเที่ยวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะไปลงภูเก็ตแล้วเดี๋ยวยังไงแหม่มจะมาอัปเดตต่อนะว่าเราบินวันไหนไปอยู่ที่ไหนเพื่ออาจจะได้เจอกันนะคะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกๆคนค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ